เปิดบ้านของสาวเก้าค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของสาวเก้าสุภัสสราสาวโสดป้ายแดง แจงชัดเลิกกับเชาชวลิตจริงหรือไม่ หลังจากถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ค่ะว่ามีเหตุสะดุดแล้วหรือเปล่าสำหรับคู่ของนางเอกสาวเก้าสุภัสรากับแฟนหนุ่มอย่างเชาชวลิตที่พักหลังมานี้ไร้โมเมนต์สวีทกันค่ะ ในโซเชียลเองก่อนหน้าก็มีกระแสว่าเลิกรากันนะคะ ดาราสาวก็เปิดใจในช่อง YouTube ของตัวเองว่า ยอมรับว่าโสดแล้ว ล่าสุดเก้าออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่จบรัก 3 ปี ก็มาจากทัศนคติและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันค่ะ ส่วนเรื่องมือที่ 3 ไม่มีมาเกี่ยวข้องแน่นอนตั้งตัดสินใจเลิกกัน แต่หลังจากนั้นตนเองก็ไม่รู้ ส่วนเรื่องที่หลายคนจับตามอง ให้คนที่มาดามหัวใจนั้นเป็นหนุ่มเกรทได้ไหม หลังจากถูกจับผิดว่าไปเที่ยวอยุธยาด้วยกันเก้าก็รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่ได้ไปอยุธยาด้วยกันนะ ในส่วนตัวมั่นใจว่าฝ่ายชายไม่ได้จีบแน่นอน เพราะว่าเป็นพี่ชายกับน้องสาวที่สนิทกันมากๆ ส่วนเรื่องลาออกจากวงการล่าสุดเธอเปิดใจค่ะ ได้บอกว่าก็มีความคิดว่าอยากจะออกจากวงการนะเก้าได้กล่าวไว้แล้ว มันอาจจะเป็นช่วงที่โควิด เราค้นพบตัวเอง ตอนนั้นก็คือว่างมากค่ะ เลยไปทำธุรกิจที่อยากจะทำ พอทำปุ๊บเราไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องแต่งตัว ไม่ต้องออกหน้าทีวี หลายๆอย่างมันทำให้รู้สึกสนุก เพราะเราได้อยู่ข้างหลัง และควบคุมอะไรหลายอย่าง ที่เราอยากจะรู้และก็อยากจะทำ ก็ยอมรับว่าติดใจในความเป็นแม่ค้า แต่พอต้องกลับมาถ่ายละครก็คือ ตอนลงมาจากรถที่ต้องไปถ่ายละครก็ร้องไห้เลย คือไม่อยากทำแล้ว เหมือนมันเป็นเพราะว่าเราพักมานานมั้ง พอกลับมาก็เหมือนเดิมค่ะ ตั้งตัวไม่ทันรู้สึกว่าฉันจะต้องกลับไปทำงานแบบนี้อีกแล้วหรอ ทำให้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะออกจากวงการ นี่ก็เป็นคำพูดที่ด้านของสาวเก้าออกมาเปิดใจ แต่ยังไงเชื่อว่าผลงานที่เธอทำออกมาเนี่ยก็เต็มที่ และก็รอติดตามผลงานของเธอเป็นกำลังใจให้เธอต่อไปค่ะ